เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทดสอบเจ้าตัวสว่านทั้งหมดนี่เลยไม่ว่าจะเป็นสว่านหรือไขควงกระแทกอยู่ด้วยกันหมดนี้เลยนะครับณตรงนี้มีทั้งแบรนด์ของทาง osuka รุ่น โอ ซี ดี เจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ มีแบรนด์ของทาง masaru masaru จะมีสองจะ masaru จะมีสามตัว มีทั้งไขควงและเป็นไขควงกระแทก มีของทางตันสู้ตันสู้จะมีสองตัวนะครับ เป็นตัว เก้าสิบ นิวตันเมตรกับ แปดสิบ นิวตันเมตร แล้วก็จะมีในส่วนของ Pro Stormer หนึ่งตัว แล้วก็มีในส่วนของ dca เป็นไขควงกระแทกหนึ่งตัว แล้วก็เป็นสว่านไฟฟ้าไร้สายหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Tigon ตัวนี้นะครับ Tigon ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ที จี ไอ เอ็ม หนึ่งหกศูนย์ เป็นไขควงกระแทกนะของทาง Tigon ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะเจาะไม้ ให้ทุกคนดูโดยการ test ให้ทุกคนดู แต่ว่าผมจะขอทำเป็น คลิปละหนึ่งเครื่องเนาะก็หนึ่งเครื่องต่อหนึ่งคลิปแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นระยะเวลาจะนานเกินไป แล้วเดี๋ยวผมจะมีบอกว่าหนักมากขนาดไหน แล้วก็ใช้เวลาเจาะนานขนาดไหน เจาะในที่นี้คือเจาะแบบนี้ครับ เป็นตะปูเกลียวแบบเนี้ยเป็นตะปูเกลียวที่แบบว่าเอาไว้เจาะเหล็กนี่แหละ แต่ผมจะมาเจาะมาให้ดูความยาวขนาดเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเจาะได้นานขนาดไหน เดี๋ยวมาลองดูกัน ใครสนใจหรือใครชอบคลิปแนวนี้แบบนี้ยังไงฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมเอาตัวไหนมา battle กับตัวไหนพิมพ์บอกได้นะ อยากเห็นตัวไหน battle กับตัวไหนนี่พิมพ์บอกได้เลยในคอมเมนต์เลย ถ้าคลิปลักษณะแบบนี้เป็นคลิปที่ดี มีคนชอบ มีคนดู มีคนคอมเมนต์ติดตามเยอะ ผมก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ดูเยอะๆ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ